คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงมีมติให้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มแห่งที่ 3 ในพื้นที่บ้านกองก๋อยอำเภอสบเมยค่ะเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อติดตามการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะพร้อมทั้งการจัดการบริการวัคซีนสำหรับเด็กนักเรียนอายุ 12 ถึง 18 ปีในขณะเดียวกันนั้นค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะเดินทางเข้ามาทุกช่องทางต้องสแกน QR Code สวัสดีแม่ฮ่องสอนกรณีเดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดให้แสดงประวัติการเข้ารับวัคซีนหรือได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนที่คนที่เดินทางเข้ามาจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วครับต้องดำเนินการมาตรการควบคุมและป้องกันโรคโดยการควบคุมไว้สังเกตณสถานที่พำนักเป็นระยะเวลา 14 วัน หรือตลอดระยะเวลาที่พำนัก กรณีที่ไม่ถึง 14 วันนะครับให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนอกชุมชนหากมีความจำเป็นให้ขออนุญาตเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในท้องที่ ทั้งนี้ครับที่ประชุมมีมติให้เตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มแห่งที่ 3 นะครับณบ้านกองก๋อย ตำบลกองก๋อยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงต่อไปครับ